ครับผม แดดร้อนครับ ครับพี่น้องบุกโขกบุกป่า หาเราเบิ่งมิ่ม จะมีจะข้างบ่ นี่ถ้าโขทั้งป่าบ้านเฮาไปแล้วครับ ก็ได้เอาตัวโดนเราเลยพาพี่น้องมาหาลองเบิ่ง เอาเบิ่งกันคนบ่อยู่สูงหรอกครับอยู่ต่ำหิมครับ ถึงน้อยมิ่มจะขึ้นสูง หาเราร่วมกันครับก็จะพอจะข้าง อ้ายกวกกวกกระทั่งบุครับ หาไปสิครับลองหาเบิ่งน้ำพุ่มครับ พุ่มไม้น้อย พุ่มน้ำพุ่มหยังสั่นละครับ จะขอจากข้าง จะพอไปแต่มีบ่ พลังเสียวโคงครับ มันไข่พลังเสียวโคงคุณบ่า มีแก่นขี้หนูพี่น้อง มียานั่งครับ ปล่อยข้างบ่ ปล่อยข้างบ่ เห็นแต่ข้างบ่ เห็นปะนะ พวกเขาป้าพี่น้องเอ้ยแดดร้อนเลยมากก็ครับ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยแท้ ปื๊ดมดแดงนี่ใครบ่เบิ่งดู ว้าเบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ยทางเป่า นี่เด้อันนี้เด้ ทางเป่า
เออพวกมันยังเอาป้ามีถูกพวกไม่
ยังเอาปั๊มเท่ากูไม่ปะนะ
สีดำดำหั่งหยังคือหั่งไงแถวกันน่ะมันมันหั่ง
โอ้พี่น้องเอ้ย่
แม ม
ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆจะไปใกล้เลยล่ะ
มันมันหั่งหยังหั่งเถิงหั่งหั่งเถิง อ่าเฮ้อ
ไม่กินคนจังตัวนี่ ไม่อันนั้นตัวนี้แม่พี่น้องเอ้ยมึงนี่มึงนี่
หั่งเถิงไงตัวน่ะ แม่มึงเนี่ย
เถิงไงพี่น้อง
ยายหลวงไงอ่ะมึงเนี่ย อ่านงานอยู่
เฮ้ยล่ะ พี่น้องมึงน้ำครับ
กูล่ะ แม่มึงเลย
พี่น้องเอ้ยครับเถิงหลวงครับ กำลังจะเป็นด่างต้นไหม
เออมันมัน
กำลังจะมีด่างแล้วนั่น
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วมึงเนี่ย กำลังจ่อออกไปอีกพุ่นน่ะ
พี่น้อง
ปานเต้าไงเดี๋ยวไปสิมันคืองามแต่ว่าหั่งเถิงไหม้
เฮ ย มันฝันว่าอยู่ต้นไม้เอาได้จ้อย
บ่ได้ทำไมมันน่ะ
ไม้ตัวนี้เขาใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นไม้ เป็นไม้ขั้นทำนี่น่ะ
ไม้ขั้นครับ เบิ่งไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งทาง ทางมันแจ้งแจ้งครับ
ไปทางนี้
ให้พี่น้องเบิ่งทางมันแจ้งแจ้งกันครับ
เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นน้ำมันว่าแล้วนี่
เบิ่งพี่น้อง ไปล่ะ
เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นเขาข้างเที่ยง เห็นว่ามันข้างเที่ยง
มืดครับไปเบิ่งมันจะแจ้งพี่น้อง
เที่ยง
ยอมเบิ่งน้ำครับ
เดี๋ยวเขาก็คอยเห็นนั่นนี่คอยเห็นอยู่
บัวล่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยดำๆแมนมาเด้อครับ มันมีด่างต้นไหม
นี่แบบนี้
โอ้ไม่ด่างหรอกพี่น้องไม่ด่างหรอกครับ
หัวน้ำ
บัวล่ะ โอ้ย
ดินออกดินเขาอยู่บ่ล่ะง่ายง่ายอยู่
มันจะเข้าใกล้ไปตัวพี่น้องเอ้ยนี่พุ่น ใครมันมานี่ตัวไผตัวมันนะครับ
อยู่ท่านแล้ว
นี่ว่าท่านพุ่นละ ก็บังเอิญไม้ตัวนี้เพิ่นเพิ่น เป็นไม้ขั้นครับ คนเขาไกลบ่ได้ เดี๋ยวก็คือบ่กล่าวแล้วครับ พอดีมาเห็นอยากให้พี่น้องเห็นน้ำครับ นอกจากผู้ที่บ่แพ้พี่น้องถ้าบ่แพ้นี่เขาใกล้บ่ได้ครับ
จะหั่งในก้อนตัวนี้
มือตะห้าวไปก่อนครับ ว้าไปเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลบ่ถนัด
นี่นี่ตังนี่ผมเจ้ากูล่ะ อันงานด้วย
ครับ ป่าพี่น้องเอ้ยครับ
มีบางครั้งไง
เพิงหลวงพี่น้องเอ้ย ซ้ำกระโดงใหญ่ล่ะครับซ้ำกระโดงฟัดเขาใหญ่ล่ะครับ
หัน
โอ้หัวหน้ากันสิ
เห็นแล้วเนี่ย
ว้าเป็นตะหวานแต่พี่น้อง
เต็มแล้ว
เดือนหาพอดี
เดี๋ยวมันหุ้ยหลังนี้
เดือนหาพอดีวะ
แม่เหลือง
พุ่นล่ะ พี่น้องกล่าวป่ะพี่น้อง มื้อนี้ครับ เดือนหาจังเอา
พอดีเลย
เดือนหาสิพอดีเลย ช่วงนี้ช่วงนี้เพิ่นเป็นยา เห็นเป็นยาก็ต้องเอา อยากวะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อพ่อมิมเหมือนว่าพ่อมิมอีหลี
นี่เลย
มิมบันมิมใหญ่พี่น้องเอ้ยไม่ผู้กล่าวดอกครับ พี่กาย พี่กายไปเห็นอยู่ดอนนี่พี่กายเนี่ย พี่กายไปเห็นอยู่ดอนก็ไปปะนี้
อืม
ใหญ่ใหญ่กว่านี้หลาย
ทำหัวเสียมันนั่นที่
ไหน
เป็นหัวเสียมัน เป็นหัวเสียไหลลงน้ำ ว่าพ่อแม่นสิ มันก็ที่
เออ ไล่ลงมาเลย
ไล่ลงเออไล่ลงโค้งๆนี่ละ
เพิงอ่ะ
เออเพิง
เพิงคือตัว
เพิง เพิงไม่เสียไง
อืม
แต่ว่าเละลงน้ำต้นไม้จ้ะ
อืม
สองว่าแบบนี้
มันเขาจับกันดี
มันเข้ามาอยู่ใหม่ๆมันนี่พากันไปล้นแล้ว
อืม
หนีเลยวันนี้
เดือนนี้ละกับเดือนมูนี่ละ
ลักว่าคือสิแม่น คือสิแม่นนี่บุ
มูนี่ละมูเพิงหลวงนี่ละ
เออ สิแม่นนี่ล่ะ
อืมพี่น้อง บินดอกบินเขาเยอะครับ
เออแม่นแม่นแม่นอันนี้ล่ะเพราะว่ามันหนีตั้งแต่ปี ที่มันมาฟังนี่ล่ะหลายมันสองสามปีเลยมั้ย
นี่ละเพิงหลวงพี่น้อง
ไปลูกไปเบิ่งบอกไฟไปนี่
เขาใกล้บ่ได้ครับ
อาเดี๋ยวมันพอมันอีก
บ่คืออัน บ่คือเพิงมิ่มเพิงมหธรรมดาครับอันนี้เพิงหลวงพี่น้อง แม่ทำจิ้งก้อยนี่พี่น้องเอ้ยครับ ปีกายนี่เห็นอยู่ดอนครับก็ปีนี้บ่อยู่ดอน มันอยู่ต้นไม้ธรรมดากันที่พ่อเสียงอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นไร จะเป็นไร
อันนี้อยู่ต้นไม้ขั้นครับ
ไปเป็นฝูงนี่ก็จะเป็นไร
ขั้นนี้ไปไปหมดถิ่มห้างไว้พี่น้อง <laughs> เอาไปหาเมียมเฮาต่อไปครับ หาเราเบื้องทางพี่ทางตีนตีนป้าไผ่ครับ ให้ได้ฟอดจะข้าง ครับพี่น้องหลังจากเขาไปพอเผิงเขามาก้าวพี่น้องเลย
นี่
พามาหาเบิ้งมิมครับ มามาพ่ออีหลีพ่อพ่อพ่ออยู่กอไผ่ครับ โอ้ยบ่เห็นหรอกพี่น้องนี่ในบุญครับ อนุญาตพี่น้องเขาเดินได้พี่น้องเด้อ
หืม เอาไม่ใช่ติ น้อยไม่ใช่เอาแมวแต่มีหัวน้ำเป็นเป็นมิมละ
โอ้คือจะได้เนาะ
เอายากแล้ว มันหกอ่ะ
โอ้คือได้ต้องหัก อ๋อ
เบิ่งนับกันครับเบิ่งนับกัน
หากันครับเนี่ย
วิธีเอามิมของ พัน
โอ้ยมาคนขึ้นมาจะดึงตัวนี้นะ
เจ้ ให้เขาเอาแล้วเถอะ
เอาอะไรวะ
ให้เขาเอาแล้วติ
บอกมันเอาก็ได้
โอ้ให้เขาถางกันไปนะ
เออกระทางเอามันเอาก็ได้
เออ ก็ที่ยอมไปเลยบ่เออที่ว่าที่ว่าบ่เก่งมาได้หลายแล้วเบิ่ง
มันไหลกันเลยบู๊
เออ เอาเอา เอาได้หมดแล้วเฮา
เพราะมันตัดอีกต่างหากเลย
เฮาตัดไว้แล้วติ
มันตัดมันจะตัดมันจะตัดเปิดได้มันเลยไหลเลยบุนี่
เออ มันก็สิไล่เพิ่นตัว
เด้อมีดเลยยังหลุดมือเด้อ มีดหลุดมือแล้วบ่ได้เขาได้นี่กันเลย
อยู่หกเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะ มันอยู่ใน กอไผ่อยู่เนาะ
โอ้มาหาคนเลยวะ
ฮะ
มาหาคนเลยวะ
ถ้าพ่อถ้าพ่อเขาหนี <laughs> ถ้าพ่อเขาหนีจ้ะ เนาะธรรมดาแล้วมันกัดเป็นมันเป็นหยังดอก เอาเรียบร้อยแล้วมัน
จับไปเด้อ เอามาครับมาครับมาครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมให้หน่อยนะ เดี๋ยวให้ก็ตัดได้บ่ พี่น้องเบิ่งนะเฮ้ยแมนออกเบิ่งเบิ่งด้วย
นี่พี่น้องเอ้ยพูดล่ะ ไล่แม่มันออกกัน
ปักมือเลยล่ะ
อืม
โอ้ย
นะ
นี่คนกวนเหรอ้พี่น้องเอ้ย
โอ เอาเท่าละหั่งก็ได้ละเท่าที่แล้ว
คนกวนเหรอครับ
<laughs>
ถ้าคนมากวนจะไงก็หนีพี่น้อง เบิ่งห้อยเขาตัดตรงก่อนพี่น้อง
อืม
<laughs> เดี๋ยวห้อยตัด ห้อยตัดแล้วมันออกมาได้ครับ ติดไล่มันให้ได้บู
บ่ทันเต็มปานใดดอกเดี๋ยวเบิ่ง
บ่เตรียมไว้ดอกพี่น้องก็ลองมันมันครับ
อืม สงกรานต์พอดีเต็ม
เอาเดี๋ยว ไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยเดี๋ยวได้บ่ ไปลูกหลานกินครับ
ไปครับไปเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว สองครั้งแล้วมั้งเนี่ย อืมเจอแล้ว ไปไปเบิ้งน้ำกัน น้ำไผ่ซ้ำมันนี่ขอนี่ขอน้ำดิเอาได้บ่ ดิขึ้นยาก เสี้ยนใหญ่ล่ะครับ ที่เที่ยวมิม อืม ไปครับไปเบิ้งน้ำกัน ก็ไผ่น้ำซ้ำเสียวเลยซ้ำบ่ เออ
ขอไฟน้ำมันนี่พี่น้องเอ้ยมึงจะไปมันได้บ่ครับ
อืมก็ไผ่น้ำ เอาได้ซ้ำบ่
ในในหมดครับ
โอ้น้ำกันนี่เอาได้บ่ โอ้นั่น
พี่น้อง ที่ฝาก กาไปครับ
น้ำซ้ำ
น้ำจ่อยพี่น้องเอ้ย เอา ขาเบิ้งครับเอาได้บ่ได้อะ
ลองมึง
นั่นละไล่บ่อยอยู่ครับ เดี๋ยวเรียกถางกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
โอ้ตั้งหมดแล้วเอาไหม เปิดไปฟังอ่ะ
เอาตัวนั้นหัวเอาเลยครับนั่นอยู่
ไปอยู่ใส่ฟังไป เบิ่งมันกันใกล้ๆพี่น้องมาเนี่ย อืมเอายากครับพี่น้องเอ้ย
ได้
เมื่อพี่น้อง เว้นใจตี ข้างาใหม่ครับ ได้หมดอยืนครับ ฮะผมบอกกันนะพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งเมืองใกล้ๆครับ ของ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 
ได้ขา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเพียงก่อน ฮ้อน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  เดี๋ยวขาก็เดี๋ยวครับพี่น้อง ฮ้อนดู ขากับพ่อน้ำ
เอายากเอายากเอายาก
เอาให้บากก่อน หวานคัก
อืม
ว้าตายกูตาย
ฮะ น้ำขวา
โอ้น้ำขวา
<laughs> น้ำไผ่ไหลกันแล้ว
โอ้ โหบ่สูบ่สูบ่สู แตกบุญทุกคนเลยวันนี้ไหม
บ่อยู่ติ
โทษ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 
บ่อยู่เลยติ
ว้า ภาษาบ่ดีวะ
<laughs> เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ค่อยหยิบบากับพี่น้อง
ถึงน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถึงน้ำเกาะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ กันเนาะ
ครับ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 
เออนี่มึง เอาแม่มึง
กินของไม่จนได้มื้อนี้
มันน้ำเต็มเลย มันน้ำเต็มที่นี่
มื้อนี้ไปกินของไม่เลย
เออ <laughs> อันนี้เต็มดีเนาะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ข้างก่อนวะ
เออห้างนี้ห้างนี้เต็มดีปะ เต็มดีเต็มดีห้างนี้เต็มพอรอเลย
เอาดูเอา โอ้ยมึงไงพี่น้องเลยเอาอะไรแม่หรอกอะไรแม่หรอก <laughs> ว้า
ธรรมดาละครับธรรมดาละ
เอาเอา ถึงน้ำนะน้ำไปนะ
เออ
นี่สองครั้งแล้วครับ ว้าครั้งนี้สุดยอดเลยครับ
เต็มพอแล้วเต็มทั้งลูกเต็มทั้งดัง
เป็นว่ากำลังลาดปูนปะนะครับ ไป
กินยากกินยากอู้
ไปออกไปข้างนอกไปที่นี่ พี่น้องเอ้ยสองครั้งเลยครับว้ามือเนี่ย หมดไงเลยครับ
เต็มพอแล้ว
ความงามละครับ มาได้พี่น้องมากินน้ำมิมกันมื้อนี้ของหวานครับมื้อนี้
เดือนหาวัดปันนัง
จากค่ำเนี่ย
อ่ะ
จากค่ำด้วยเอา นั่นเอาหมดเลยก็เอาเอา
ตุ่มตุ่มมือดู
สวยเลยเจ้า
ดูดู แต่เสียบเขาเห็นไหมแม่มันดัง
นี่น่ะกินขั้นอ่อนๆนี่เนาะ
อืม อืม เออจับเลยดีว่ะ
ไรแม่เราดีถือเอาจะไปให้ลูกกับหลานนั่นนี่
จับจับเรื่อยมือเลย
ลำนี้ก็ฝากพี่กันน้องกันนะพี่น้องเนาะถือว่าได้มาสองหลังสอง
สองอย่างเลยมึง
สองห้างครับ
สองห้างเลย
ถือว่าหมานอยู่
คุ้มคอคุ้มคอ
หาของหวานครับ เครื่องหวานพี่น้อง แล้วมันนี่ก็ฝากพี่น้องกันนะพี่น้องเนาะครับผม